ดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ใกล้เทศกาลตรุษจีนกันแล้ว เราก็มีอันเล่มใหม่นะครับเพิ่งได้มาจากวัดสดๆร้อนๆเลยนะครับเขาเรียกว่า พระคาถามหาเมตตาใหญ่ วัดสุวรรณภูมิ พุทธยันตีนะครับ 989 นะ เล่มนี้พิมพ์ครั้งที่ 3 แล้วนะครับ เป็นของที่หายากมากๆเลย นี่ ส่วนด้านหลังนะก็เป็นมูลที่การร่วม ทำบุญสะสมทุนนะครับ ในการจัดพิมพ์นี่ ติดต่อสอบถามได้นะครับ พระครูนี่นะตามนี้นะ เล่มนี้ดีอย่างไรผมจะบอกว่า เอ้ย นี่ ตัวโตอ่านง่ายชัดเจนเนาะนี่นะครับ ลองดูอ่านท่านเองนะครับ ท่านพระธรรมโพธิวงศ์ครับวีรยุทโธครับ เจ้าอาวาสไทยพุทธคยา วัดไทยพุทธคยาเฮ้ยคุณเนาะวัดนี้ที่ไหนเนาะ ไม่ต้องสงสัยแล้วครับ วัด พระธรรมทูตที่พุทธคยาประเทศอินเดียครับ ข้างๆสถูปพุทธคยาครับ เคยเห็นพุทธคยายังเดี๋ยวหลังผมพาไปรูปชมแล้วกันนะ นี่ท่านเป็นหัวหน้าพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาลนะครับนะ แล้วตอนนี้ท่านกลับมาเมืองไทยนะครับ ช่วงโควิดก็ สร้างดำเนินการก่อสร้างวัดสุวรรณภูมิพุทธยันตี 989 นะครับ หนังสือนี่มี limited edition นะครับ พิมพ์ครั้งหนึ่ง500 เล่ม พิมพ์ครั้งที่2,000 เล่ม พิมพ์ครั้งที่ 3,000 เล่ม เล่มนี้พิมพ์เป็นครั้งที่ 3 นะครับ เพราะว่าครั้งแรกไม่พอครับ นะ สามารถติดต่อ ID ลง ID Line อะไรก็ได้นะเนี่ย ข้อสำคัญนะครับ ผมจะบอกว่าอะไร นี่ ท่านคุณน่ารักมากเลย เนาะ นี่นะครับ ก็คือ รูปในการ อุ๊ย นี่นะครับ รูป ภายในนะครับ แล้วก็ นี่คือองค์ที่พุทธคยาที่เมืองไทยนะครับ เมืองไทยครับ คือจำลองแบบของอินเดียมาเลยนะครับถ้าใครได้ไปอินเดียจะรู้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่เราก็เปิดดูนะครับนี่มีอะไรสภาพนะ นี่ พระคาถาเมตตานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไปเรื่อยๆให้ชมแล้วกันครับถือว่าเป็นการเปิดให้อ่านชมแล้วกันนะ ที่เล่มนี้จะมี นี่วัดพระเชตวันมหาวิหารนะครับ นี่เมืองสารวัตถีนะครับ นี่สวยมากๆเลยนะครับ นี่ เนาะ ต้นโพนะ วัดอานนท์มหาวิหารนะวัดเชตุพนเนาะเราจะมาดูที่นี่ อานิสงส์ของการสวดคาถามหาเมตตาใหญ่วันหลังมาสวดมนต์กันไหมเนาะ หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของมนุษย์และเป็นที่รักของอมนุษย์ เทวดาย่อมคุ้มครองรักษานะ เนี่ยเห็นไหมครับ ไฟยาพิษศาสตราวุธไม่อาจทำลายได้ จิต ได้สมาธิเร็ว สีหน้าผ่องใสไม่หลงตายมีเมื่อยังไม่บรรลุธรรมย่อมเข้าถึงพรหมโลกชั้นสูงเนาะ ในนี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเห็นไหมพระคาถารัตนตรัยนะ บทนอบน้อม พระพุทธเจ้าไตรสรณคมสรรเสริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณสังฆคุณนะ สวดชัย ยสิทธิคาถาคาถาเมตตามหา เมตตาใหญ่เนาะนี่โอ้โหสารพัดเลย นะครับแล้วที่สำคัญนี้ตัวนี้อ่านง่ายโอ้โหผมชอบเพราะอะไรวะ ตัวโตสะใจมากเลยนี่ อ่านง่ายมากครับเพราะตัวใหญ่มากครับสามารถซื้ออะไรวางแบบนี้ท่านนะแล้วก็สวดมนต์ไปอ่านได้นะครับมองไกลๆไม่ต้องใส่แว่นเราก็มองเห็นเนาะเพราะว่าใหญ่นะใหญ่แบบใหญ่มโหฬารเลยนะครับตัวนี้แล้วที่สำคัญนะอ่านง่ายสีนี่เป็นกระดาษซอฟสายตานะไม่แสงนะ ไม่สะท้อนเข้ามาตานะทำให้ตาไม่แสบตานะอ่านได้นานนะเป็นกระดาษ อย่างดีนะครับคือกระดาษไม่สะท้อนแสงนะอ่านแล้วสบายตานะครับ นี่ ก็มีคาถาเมตตาใหญ่นี่เอวังเนี่ยครับเอวังเมสุตังนะ แล้วก็ยาวนะครับคาถานี้ยาวมากยาวจริงๆผมใช้คำว่ายาวเลยนะ <laughs> ยาวนะครับเราก็มาสุดที่ โอ้ตรงนี้ท่านทำน่ารักทำสวยเนาะ นี่ เจโตวิมุตติเจโตวิมุตตินะครับเจโตวิมุตติเมตตาใหญ่โอ้โหนี่ โอ้นี่ยาวเลยเนี่ย ท่านทำน่ารักจริงๆแล้วมีลายดอกบัวลายด้วยนะ สำหรับคนที่ชอบสวดมนต์นะครับเพราะว่าที่สำคัญเวลาเราพกไปที่ไหนนะหนึ่งคือเล่มมันเล็กนะพกง่ายไม่ต้องถือเล่มใหญ่นะนี่แผ่เมตตาเทวดาทั้ง10ทิศนะ นะ ตัวนี้กราบนมัสการพระพุทธเจ้า28พระองค์นะครับ บทสวดบารมี10ทิศก็ทานบารมีศีลบารมีนักขมัตธรรมปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันตินะครับประมาณนี้ นี่โอ้นี่อ่านนี่น่าจะเป็นคำแปลนะ นี่น่าจะเป็นส่วนของคำแปลนะครับแปลว่าเป็นอย่างไร นะนี่แล้วก็ข้างหลังจะเป็นรูปที่กิจกรรมต่างๆนี่ตำนานถวายข้าวมัทุธยาตนะครับก็ประมาณแบบนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ ถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็รูปเยอะมากเลย ก็ถ้าท่านใดต้องเบากว่านี้นะครับผมว่าก็เอา ส่วนด้านหลังออกไปได้สักประมาณ20 10หน้ามั้ง เอาเนื้อๆครับก็สามารถ แบ่งไว้ได้เนาะ ก็ฝากไว้ที่บ้านนะประมาณเท่านี้เห็นไหม ครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับประมาณนี้สามารถถอดออกไปได้นะ ก็เท่ากับพกบางลงอันนี้เนี่ยได้อีกนิดนึงนะครับวิธีการแกะก็ไม่ยากนะครับเพราะตัวนี้เป็นตัวแกะธรรมดาเนาะเราใช้มือง้างธรรมดานี้ก็ได้ครับนี่ครับใช้แกะธรรมดาไม่ยาก เป็นห่วงธรรมดาเนาะห่วงธรรมดาไม่มีอะไรครับเพราะฉะนั้นว่าเล่มนี้ถือว่าน่ารักมากเลยนะเหมาะกับการเอาไปสวดมนต์พกพาได้นะครับกระดาษนี้ทนทานนะดูจากกระดาษนี้อาบ UV อย่างดีนะ ที่ทนทานก็ขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ